ชีวิตหรูนอกจอ รุ้ง รุ้งลาวัลย์ ชีวิตจริงขับเครื่องบินส่วนตัวเที่ยว แจกรอยยิ้มให้แฟนคลับมานานจริงๆสำหรับเธอคนนี้ ยาวนานมากที่อยู่ในวงการบันเทิงมา แต่ชีวิตจริงของสาวคนนี้ไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียว หากพูดถึงการ์ตูนในวัยเด็กที่ทุกคนชอบมากๆ และตอนนี้ยังคงติดตามอยู่เสมอมา แน่นอนว่าไม่พูดถึงหนูหินอินเตอร์ไม่ได้เลย ในแต่ละตอนในการ์ตูน หนูหินมีวีรกรรมแสบๆมากมาย ให้เจ้านายได้ปวดหัวเสมอ หากได้ติดตามในอินสตาแกรมของสาวคนนี้จะเห็นในมุมมองที่แตกต่างจากการแสดง เพราะว่าในอินสตาแกรมเธอสวยและรวยมาก เรียกได้ว่าไม่น่าเชื่อเลยสำหรับสาวคนนี้รับบทบาทคนใช้ เพราะดูหรูหราและดูแพงมากๆ ในแต่ละภาพของเธอ โดยกิจกรรมยามว่างของสาวรุ้งนั้นคือการขับเล่นเครื่องบินเอง และดูแพงมากๆ เลยแต่ละภาพของเธอ เชื่อว่าหลายคนยังคงจำนักแสดงตลกร่างเล็ก รุ้งหนูหินหรือรุ้งลาวัลย์โทณหงษาคนนี้ได้อย่างแน่นอน และถึงแม้ว่าช่วงหลังนี้ไม่ค่อยเห็นผลงานของเธอทางหน้าจอทีวีสักเท่าไหร่และในวันนี้จะพาทุกคนไปแอบส่องบ้านของเธอกัน บอกได้เลยว่าน่าอยู่และบรรยากาศรอบบ้านดูร่มรื่นมากๆ แถมการตกแต่งภายในบ้านก็ดูเรียบง่ายสบายตา เห็นแล้วอยากจะขอเข้าไปเดินชมสวนนอนเล่นพักผ่อนสักวันเหลือเกิน